แซลมอนล็อกรถด้วย
เอ้า
เอาไม่เล่นกับเพื่อนอย่าแยกเล่นอย่าแยกเล่นเล่นกับเพื่อน
สัตว์เป็นเหี้ยแล้ววะ
เจ๊ปล่อยพี่เจ๊ปล่อยผมเอง ปากหลามเฮียเล่นโคตรควายเลยมึงอะ
เชี่ยอะไร เอ้าไอสัตว์วาร์ป ไอ้เหี้ยอะไรไอสัตว์ โง่
โง่เฮียอะไรสัตว์ตายปะ
เป็นเหี้ยอะไรล่ะ เป็นเหี้ยอะไรล่ะ
ตายไปหนึ่ง
โง่ไอ้ควาย โง่ชิบหายเลยเหี้ย เล่นโง่โง่ไอ้เหี้ย อย่าเล่นเถอะ
พี่เชลทักขับรถได้ไหมครับเดี๋ยวผมห่อให้ พี่เชล
ได้
เดี๋ยวผมห่อให้